เปลือกกล้วยนั้นมีประโยชน์โปรดอย่าทิ้ง ถ้าอยากรู้ประโยชน์กันจริงๆ จงอย่านิ่งเฉย เชิญชวนทุกท่านมารับฟังพวกหนูนำเสนอผลงานกันเลยนะคะ กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพอย่างสูงทุกท่านค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนโรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อเซอร์ดาเมียปิยวันวงศ์วิเจริญค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์และการทดลอง เรื่อง Banana Kiwi โดยมีคณะผู้จัดทำดังนี้ค่ะ
หนูเด็กหญิงชิติการเชิงน้อยค่ะ
ผมเด็กชายชินาทิพย์ชนมานครับ
และหนูเด็กหญิงอชิรยามหาราชตากุลค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทราบที่มาและความสำคัญของโครงงานนี้กันก่อนเลยค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันได้มีนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ต่างๆ มากมายค่ะ ทางด้านสุขภาพ ด้านความงาม รวมไปถึงนวัตกรรมด้านการแต่งกาย รองเท้าก็เป็นอีกเครื่องแต่งกายหนึ่งค่ะที่สำคัญต่อมนุษย์ เพราะว่ารองเท้าเป็นส่วนที่ช่วยป้องกันอันตรายจากเศษวัสดุต่างๆ และยังช่วยเสริมบุคลิกให้ดีอีกด้วยค่ะ รองเท้านักเรียนเป็นส่วนประกอบสำคัญของเครื่องแต่งกายชุดนักเรียนค่ะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันนะคะ ได้มีครีมขัดรองเท้าอเนกประสงค์วางขายอยู่เต็มทั่วท้องตลาดเลยค่ะ แต่หารู้ไหมว่าในครีมขัดรองเท้าอเนกประสงค์นั้น มีสารพิษที่เรียกว่าสารซูดาเลส ถ้าเราสูดดมมากเกินไปจะส่งผลไปต่อเซลล์ทำให้เกิดเนื้องอกหรือเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งได้ค่ะ Banana Kiwi เป็นผลิตภัณฑ์ที่พวกเราคิดค้นขึ้นมาค่ะ โดยนำเปลือกกล้วยที่หาได้จากธรรมชาติมาทำเป็นครีมขัดรองเท้า เพื่อรักษาให้รองเท้าดูใหม่เงางามและปลอดภัยต่อตัวผู้ใช้ค่ะ
ครับสำหรับจุดมุ่งหมายของการทำโครงงานในครั้งนี้นะครับ 1. เพื่อเปรียบเทียบคุณภาพของครีมขัดรองเท้า ที่ทำจากเปลือกกล้วยหอม และครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้า กับครีมขัดรองเท้าตามท้องตลาดครับ 2. เพื่อศึกษาอัตราส่วนที่เหมาะสมของเปลือกกล้วยน้ำว้า กับเปลือกกล้วยหอมในการทำครีมขัดรองเท้าครับ
สมมติฐานของการทำโครงงานในครั้งนี้นะคะ ครีมขัดรองเท้าสามารถขัดรองเท้าได้จริง โดยอัตราส่วนที่เหมาะสมของเปลือกกล้วยน้ำว้า ที่ให้ประสิทธิภาพให้ความมันวาวเงางามสีสด ดีกว่าครีมขัดรองเท้าที่มีส่วนผสมของเปลือกกล้วยหอม และดีกว่าครีมขัดรองเท้าตามท้องตลาดค่ะ ตัวแปรที่ศึกษานะคะ ตัวแปรต้นเปลือกกล้วยน้ำว้าและเปลือกกล้วยหอม ตัวแปรตามครีมขัดรองเท้าจากเปลือกกล้วยมีความมันวาวเงางามค่ะ ส่วนตัวแปรควบคุมนะคะ ปริมาณของเปลือกกล้วยน้ำว้าและปริมาณของเปลือกกล้วยหอมค่ะ ขอบเขตของการทำโครงงานในครั้งนี้นะคะทำระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 31 ตุลาคม ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์โรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์ค่ะ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ ฮอตเพจ กระทะไฟฟ้า กระปุกบรรจุครีม โกร่งบดสาร เครื่องชั่งดิจิตอล บีกเกอร์และแท่งแก้ว และช้อนคนสารค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำนะคะ มีดังนี้ค่ะ เปลือกกล้วยน้ำว้า และเปลือกกล้วยหอม กากกาแฟ พาราฟิน ปิโตรเลียมเจลลี่ หรือวัสลีน และน้ำมันมะกอกค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการขัดรองเท้านะคะ มีดังนี้ค่ะ แปรงขัดรองเท้าและผ้าขัดรองเท้าค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ วิธีการทำครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยค่ะ ขั้นตอนแรกนำเปลือกกล้วยทั้งสองชนิดที่สุกแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ และนำไปตากแดด ประมาณ 1 ชั่วโมง จากนั้นนำเปลือกกล้วยที่ตากแดดมาคั่วด้วยไฟกลางจนไหม้เกรียมค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำมาบดค่ะ และนำใส่ขวดและติดฉลากค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เรานำเปลือกกล้วย มาชั่งใส่บีกเกอร์ละ 5 กรัม 10 กรัม และ 15 กรัมค่ะ และชั่งกากกาแฟ ใส่บีกเกอร์ละ 2 กรัม ขั้นตอนต่อไปให้เราละลายพาราฟิน ใส่บีกเกอร์ละ 10 กรัมค่ะ จากนั้นนะคะ ชั่งปิโตรเลียมเจลลี่หรือวัสลีน ใส่บีกเกอร์ละ 120 กรัม และขั้นตอนสุดท้าย ให้เรานำน้ำมันมะกอกมาใส่บีกเกอร์ละ 5 มิลลิลิตรค่ะ และจากนั้นคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน และทดสอบประสิทธิภาพ และสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนที่ใช้ค่ะ ผลการทดลองนะคะ ได้ผลดังนี้ค่ะ จากการเปรียบเทียบและสังเกต Banana Kiwi ของพวกเรานะคะ พบว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอม มีความติดสีมันวาวขึ้นเงาค่อนข้างน้อยค่ะ ส่วนครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้า มีความติดสีมันวาวขึ้นเงาค่อนข้างเยอะค่ะ จึงทำให้พวกเราคิดว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้ามีประสิทธิภาพมากกว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอมค่ะ และปริมาณของเปลือกกล้วยที่เหมาะสมทั้งสองชนิดนะคะ พบว่าควรใช้เปลือกกล้วยน้ำว้าตั้งแต่ 10 กรัมขึ้นไปค่ะ โดยจะมีประสิทธิภาพติดสีมันวาวขึ้นเงาค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ การทดลองทดสอบประสิทธิภาพของครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอม และครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้า พบว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้ามีประสิทธิภาพมากกว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจ เปลือกกล้วยหอมค่ะ โดยปริมาณของเปลือกกล้วยน้ำว้าและอัตราส่วนผสมของสารเคมีและวัตถุดิบอื่น ๆ ควรใช้ตั้งแต่เปลือกกล้วยน้ำว้าตั้งแต่ 10 กรัมขึ้นไปค่ะ สำหรับการอธิบายผลการดำเนินงานนะคะ จากการศึกษาครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอม และครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้าพบว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้า มีประสิทธิภาพมากกว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอมค่ะ เนื่องจากเปลือกกล้วยหอมมีเส้นใยที่หนาแน่น เมื่อนำไปคั่วจนไหม้เกรียมจึงได้สีที่ไม่ดำสนิทค่ะ และเมื่อนำไปขัดรองเท้าจึงทำให้สีติดรองเท้าค่อนข้างน้อยค่ะ ซึ่งโครงงานนี้นะคะ สอดคล้องกับโครงงานของนิการและคณะพศ 2562 ค่ะ เขาได้ทำการศึกษาครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้า และครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอม พบว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยน้ำว้า มีประสิทธิภาพมากกว่าครีมขัดรองเท้าที่ทำจากเปลือกกล้วยหอมค่ะ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ได้ครีมขัดรองเท้าที่ปลอดภัยจากสารสุดานเรดเป็นการรีไซเคิลวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ ควรเปรียบเทียบชนิดของเปลือกกล้วยให้หลากหลายชนิด และเปลือกผลไม้ชนิดอื่นๆค่ะ
การนำเสนอผลงานของพวกเราจบลงแล้วค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ